คือหลายครั้งเนี่ยในสิ่งที่ว่าสายตาของมนุษย์มองเนี่ยบางสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันยาก นะคะเวลาเราทำสิ่งใดเนี่ยในข้อจำกัดของมนุษย์อะ แต่เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าสิ่งนั้นง่ายขึ้นค่ะพี่น้องข้าพเจ้าก็อยากจะมาแบ่งปันในการตัดต้นไม้ที่บ้านนะคะพี่น้อง ที่บ้านข้าพเจ้าเนี่ยเป็นสวนทุเรียนเก่าดั้งเดิมแล้วก็หลังบ้านเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีถนนนะคะแล้วก็ไม่มีบ้านคน เมื่อ ความเจริญมาเนี่ย ทำให้ต้นทุเรียนของข้าพเจ้าเนี่ยมันไปอยู่ข้างถนน แต่ก่อนไม่มีถนนมันเป็นเขาเรียกทางสาธารณประโยชน์เป็นแค่ช่องทางเดินเล็กๆอะค่ะแล้วพอเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยเขามาขอพื้นที่ของเราในการทำถนนเนี่ย มันก็จะทำให้มีความเจริญมาใช่ไหมคะแล้วก็บ้านคนมาอยู่แล้วหลังบ้านที่พี่น้องเห็นเป็นตึกสีขาวเนี่ย มันจะเป็นสำนักงานบัญชีซึ่งย้ายมา ก่อสร้างใหม่นะคะเขาเป็นคนที่เข้ามาอยู่ใหม่นะคะแล้วก็มีปัญหาเพราะว่ากิ่งทุเรียนของบ้านข้าพเจ้าเนี่ยมันไปอยู่หน้าบ้านเขาค่ะแล้วทุกครั้งที่ว่าฝนตกหรือว่าลมแรงเนี่ยเขาก็จะกลัว นะคะเขาก็เลยมาพูดกับที่บ้านหลายครั้ง ว่าพี่ช่วยตัดต้นไม้หน่อยนะเพราะว่าทุเรียนสองต้นที่พี่น้องเห็นเนี่ยมันไปอยู่แล้วก็มันไปอยู่บนสายไฟด้วยค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็เลยบอกเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะซึ่ง เรื่องนี้ก็แม่ก็มีปัญหากับแม่เพราะว่าคนแก่นะคะเขาจะห่วงต้นไม้เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่คุณตาปลูกนะคะแต่ก็ตัดสินใจที่จะตัดทิ้งนะคะสองต้น ก็เลยไปติดต่อช่างตัดไม้ซึ่งเป็นสามีของกุ้ง พี่น้องคนรู้จักกุ้งมัณฑนาค่ะเขาเป็นช่างตัดไม้ก็เลยเขามาดูในครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัดไม่ได้เพราะมันงานยากงานหินเลยแล้วก็ต้องให้คนลานมาลานกิ่งก่อนข้าพเจ้าก็เลยไปติดต่อ คนที่เขาลานกิ่งอะค่ะเขาก็มาเขาบอกว่างานมันยากนะพี่ เพราะว่ากิ่งเนี่ยมันไปอยู่บนสายไฟอะค่ะพี่น้องก็ ไม่รู้จะได้ไหมนะคะ ไม่รู้จะได้ไหมก็เขาบอกว่าเดี๋ยว หลังปีใหม่เขาค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะคือเราคุยกันช่วงก่อนปีใหม่ก็ไม่ได้นัดวันกันนะคะพี่น้องว่าจะมาตัดวันไหน ก็หลังจากที่ เวลาผ่านไปจนวันที่30นะคะพี่น้องก่อนปีใหม่ ก่อนวันสิ้นปีเนี่ย ในวันนั้นน่ะเขาก็มาที่บ้านแล้วก็ เขาก็มาดูแล้วเขาก็บอกว่าพี่ ให้ทางพื้นที่เนี่ยตัดไฟได้ไหมเราบอกว่ามันตัดไม่ได้นะเพราะมันไม่ใช่ไฟบ้านเราอ่ะก็เลยบอกถ้างั้นพี่ก็ช่วยบนช่วยอะไรของพี่คือเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าใช่ไหมคะ ก็ตามภาษาเขาบอกว่าช่วยบนคนปลูกอะไรเงี้ยขอให้เขาปลอดภัยด้วยที่ไฟจะไม่ดูดแล้วก็กิ่งเนี่ยที่ตัดลงมาเนี่ยมันจะไม่ไปเกี่ยวสายไฟแล้วก็ไปฟาดหน้าบ้านสำนักงานบัญชีด้านหลังบ้านของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็โอเคได้น้องเดี๋ยวพี่อธิษฐาน เผื่อข้าพเจ้าก็เข้าบ้านเขาก็ตัดเริ่มทำการตัด ข้าพเจ้าก็เข้ามาอธิษฐานพระเจ้าขอช่วยเลยนะคือเราก็เป็นห่วงเพราะว่ากุ้งก็โทรมาบอกป้าอธิษฐานเผื่อด้วยนะเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงคนของเขาก็คือเป็นเด็กหนุ่ม2คนนะคะกลัวไฟจะดูดนะคะแล้วก็กลัวที่ว่ากิ่งเนี่ยจะไปฟาดบ้านหลังบ้านด้วยข้าพเจ้าก็อธิษฐานหลังจากอธิษฐานก็ ผ่านไปสักพักหนึ่งข้าพเจ้าก็เดินออกมาดูพี่น้องคะใช้เวลาไม่นานเองพอออกมาดูเนี่ยสามีของกุ้งบอกเสร็จแล้วครับ คือก็เลยค่ะทำไมมันง่ายแบบนี้ ค่ะก็อันนี้คือเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเริ่มข้าพเจ้าก็มองอยู่ในบ้านเริ่มจากกิ่งแรกข้างบนทีละท่อนทีละท่อนกิ่งไม้แต่ละท่อนที่ลงมาไม่โดนสายไฟเลย ทั้งที่มันเกี่ยวอยู่บนสายไฟอ่ะก็คืออยากขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ที่ว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรเนี่ยเราพึ่งพาพระเจ้าอ่ะบางครั้งกำลังของมนุษย์ก็ทำได้ใช่ไหมคะก็ทำได้เสร็จเหมือนกันแต่ถ้าพึ่งพาพระเจ้าเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเหมือนปอกกล้วยเลยค่ะพี่น้อง นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็ อันนี้เป็นพระพรซึ่งเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าจริงๆก็คือในวันนั้นวันที่30เนี่ยข้าพเจ้ามีนัดก็คือมีนัดกับน้องหญิงนี่แหละว่าจะออกไปข้างนอกด้วยกันในช่วงเช้าข้าพเจ้าก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็กำลังจะออกจากบ้านปรากฏว่า ช่วงที่ว่าเอาโซ่ล่ามพอดีหมาที่บ้านตัวใหญ่มากนะคะก็เลยต้องใช้โซ่แต่จังหวะที่ว่าเรายังไม่ได้เปิดประตูค่ะมันก็กระชากออกไปทำให้ประตูลงแล้วข้าพเจ้าเนี่ย เหล็กหลุดออกมาทั้งแผงเลย ทำให้ข้าพเจ้าออกจากบ้านไม่ได้วันนั้นน่ะก็เลยถ้าเป็น ในมุมมองของมนุษย์เนี่ยเราก็มองว่าอุ๊ยทำไมแย่จัง ออกจากบ้านแล้วเนี่ยนัดคนไว้แล้วด้วยแล้วเราก็ว่างเฉพาะช่วงเช้าทำไมแย่แบบนี้ทำไมเจอแบบนี้ก็เลยมานั่งนึกแล้วก็ตัดสินใจไม่ไปพระเจ้าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ข้าพเจ้าไม่ต้องออกจากบ้านปรากฏว่าหลังจากที่ข้าพเจ้าก็มานั่งในบ้านกุ้งก็โทรมานะคะบอกว่าป้า ช่างเขาว่างวันนี้นะ ช่างเขาว่างวันนี้เดี๋ยวเขาจะมาตัดไม้วันนี้ก็เลยโอ้ขอบคุณพระเจ้านี่แหละพระเจ้าจัดเตรียมถ้าเกิดว่าประตูไม่ติดหมาไม่กระชากไปเนี่ยข้าพเจ้าคงออกไปแล้วแล้วก็คงยาวด้วยไม่ได้กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้ตัดไม้ด้วยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมพระเจ้าแล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดในการตัดไม้ด้วยเพราะว่าสำนักงานบัญชีที่พี่น้องเห็นตึกขาวๆเนี่ยวันนั้นเขาหยุดนะคะพี่น้องเขาพาพนักงานไปเที่ยวมันก็เป็นอะไรที่ว่าพระเจ้าเตรียมทุกอย่างลงตัวหมดเลยอะค่ะเอเมนค่ะก็ขอบคุณพระเจ้า